สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ วันนี้วันเช้าวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะพอดีลิ้นว่าจะไปเฮ็ดเล็บก็เลยอันใส่อันคนขับรถล่างรถ ให้หูจักหน้าที่แน่ได้เว้าปากเปียกปากแฉะ นี่ค่ะ เสื้อเหลืองๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ
ลิ้นว่าจะไปเฮ็ดเล็บค่ะ นัดสร้างไว้บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วย่านเล็บขบน่ะนะ ปีใหม่เด้ ฮอดบ้านกันละบ่ค่ะ อุ้ย ฮอดบ้านกันหรือยัง
ทำความสะอาดครับเพื่อ
อ่าค่ะเป็นไง
เพื่ออะไรรับโบนัสน้ำเพลิน
อ่าเมื่อกี้จ่ายอันเงินโบนัสอันทีมงานนั่นของเก่ากรุงเทพอะค่ะจ่ายให้เมียเพิ่น ลูกอันลูกน้องทีมงานบ่ได้มาเด้อค่ะ เด้อไม่ได้มาสองคนสามคนนะคะ เป่าสมุทรสาครอยู่ค่ะ <laughs> จ่ายโบนัสไปเมื่อกี้ ก็เลยบอกว่าเธอ เธอต้องล้างรถให้ฉันสะอาดสะอาดฉันบอกหลายรอบแล้วตื่นเช้ามาไม่ต้องทำอะไรให้มาล้างรถ หูจักแน่
ครับ
หน้าที่เจ้าของนั่น วันนี้ไปกินกับสาธิตน่ะนะ
เรียบร้อย
อืม
เรียบร้อยแล้ว
อ่ากุญแจรถเธอไปอ่ะฟอร์ดของเธอ
ไหนนะ
นี่ฟอร์ดของเธอ
โอ้เห็นครับเมื่อดอกกับเรือคันเดียว
<laughs> เอา
เรือคันเดียว
เอารถแฮมีงานบ่
คนแห่ไปแห่ เขียวราดกับคุณกระปุ่นนะครับ
เอามื่อนี้บ่เศร้าบาย
ต่อไปครับแล้วก็
อืม
วันที่สองวันนะครับวันที่สามวันที่หนึ่งยกเลิกครับ
ตามเอกกับวันที่หนึ่งยกเลิก
เจ้าภาพยกเลิกครับ
โอ้ย
พยาบาลใหม่จัดครับ
เสียดายเนาะบัดนี้ค่ะ
พยาบาลใหม่มีพยาบาลกีฬาพยาบาลเฝ้าเรา กีฬากีฬาเฝ้า
<laughs> ล้มมาอีกแล้ว
หนาวหนาว
อันเบิ้งข้าวหนาวแท้แน่นอนค่ะ เบิ้งข้าวหนาวแท้แน่นอน อ๋อพยาบาลเพิ่นยกเลิกเนาะค่ะเนาะมันสิมีปัญหา
เป็นบางอำเภอครับ เป็นบางอำเภอครับ
อืมจ้ะ
บางอำเภอ บางตำบลบางหมู่บ้านกะบ่ให้มีเวทีมีแต่รถแห่ แต่แต่พยาบาลมันจะมา
รถแห่คือจอดเล่นได้ เวทีมันก็ดูแลยาก
แห่ก็ได้ครับ
ยากอยู่
ว่านก่อนกับไปแห่อยู่
โอ้เซ็ตรถแล้วก็เซ็ตหน้าดิ
เล็ก แห่เล็กอะเจ้าภาพบ่ให้มีเวทีครับมีแต่รถแห่
โอ้ผ้าพื้นนี่ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ
นะเสียดาย
<laughs> นี่
ไม่ใช่เนี่ยเชิญ
ฉันจะไปทำเล็บ
เรียบร้อยแล้ว
นัดเขาไว้สิบโมงตอนนี้น่าจะเลยแล้วล่ะ
อืมแดงแล้ว
อ่าเล่นไปก็ได้ค่ะ คลิปสั้นๆ ไม่เบิ้งซื้อเปิดประตูให้ฉันด้วยนะ
นี่
เปิดประตูให้ฉันด้วย รู้หน้าที่ด้วย นู่นเปิดประตูให้ฉันด้วยนะคะ นี่ เปิดประตูบ้านให้ด้วย เปิดประตูรถให้ฉันด้วย อ่ะ รู้หน้าที่หน่อย เปิด
ดีครับไหนวะ
โอ้โห
กุญแจในรถนะ
ดีมากเลยค่ะ
ใส่แมสป้องกันโควิดด้วย
อ๋อโอเค ไปเฮ็ดเล็บกันเด้อค่ะบ๊ายบายนะคะเปิดประตูให้ฉันด้วยนะเธอ
ประตูเดียวมือ <laughs> ไอ้ละไป
ไปเปิดประตูให้ฉันด้วย
แอมคักๆเป็นงามเด้อจะได้เมียใหม่
เออ อืมเฮ็ดเล็บก่อนค่ะเฮ็ดเล็บก่อนบ่แม่นดอกอันบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกค่ะเล็บอันนั้น
ให้เรียบตีนพร้อม
เฮ็ดเล็บ
ตัดถิ่มกันที่กันละเรียบตีนจะสั่น เมียให้
เธอไปเปิดประตูเร็วๆปิดประตูให้ฉัน ต่อล้อต่อเถียงดีนะแค่คนล้างรถ มันมีอย่างได้ค่ะหยอกกันเลยยังสิละค่ะคุณเราไปทั้งคุณแล้ว เยี่ยม เดี๋ยวจะให้ติ๊บหรอกนะซื้อขนมมาฝาก รถไม่ค่อยได้ล่างค่ะสมบุกสมบันหลาย อุ้ยลมแห้งแห้งค่ะพี่น้องเอ๋ย จะบอกให้นะลมแรงมากเลย เป็นคลิปสั้นๆนะคะทักทายกัน ช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะอุ้ย กระจกกระจกที่ เอิญมาเซ็ตไม้ได้เปียงนี่ เดี๋ยวเอิญเดี๋ยวเอิญเสี่ยปูมาเซ็ตไม้กันค่ะ น้อย มาเช็ดกระจกเนี่ย ฉันเลื่อนลงเมื่อกี้เนี่ยเอาผ้ามาเช็ด ถอดเสื้อเธอมาเช็ดเลยถอดเสื้อเธอมาเช็ด นี่กระจกตรงเนี้ยเมื่อกี้ฉันเลื่อนเนี่ย เร็วๆอ้าวเช็ด
แตกยัง
ถอดเสื้อ
ใช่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 เนาะ
เออไปไป นะ สำนีละเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า อ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับใครที่เดินทางกลับบ้านนะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพไปพ่อนะพ่อนะแม่ก็เอาเงินใส่มือให้เพิ่นนำแน่เด้อจ้าเด้อพ่อแม่เพิ่นถ่าสัวเสียนได้พ่อกันเนาะอ่ะเดี๋ยวลินก็จะไปทำเล็บก่อนนะคะ เพิ่มความสวยงามก่อนนั่นคาดว่านปีใหม่นี่คนสิหลายเด้ มาทงนะเนี่ยคนก็สิหลายไปก่อนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ